นึกถึงท่านนะนึกไปออกก็ลืมตาดูนะอบารมีท่านน้องกำลังจัก,กรพรรดิตั้งแต่อดีตปัจจุบันนอนาคตผ่านที่เรากำหนดไปสามโลกธาตุกำหนดไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมดนั่นแหละเจริญเทพพรมทั้งหลายทุกภพทุกภูมิโลกของวิญญาณโอภาดิกะบริเวณในบริเวณใ,ใกล้เคียงเวงไกลไปแถวบ้านเรานะ่ที่ทํางานที่เราอาศัยนะนะั่นแหละที่เราเลี้ยงชีพนันะ่นเนละหลวงตาอ้อยในหลวงนะ พญากาศที่9พระสยามพระศรีสยามวีรกษัตริย์วีรบุรุษวีรตรีทั้งหลายเจ้าพ่อหลักเมืองพระเจิ้งเมืองพระทรงเมืองทุกจังหวัดพญาคุดยักนาคคนดันรับแลพระศกุมพันธ์พ้องบริวารชาวป่ามาผ่านทั้งหมดฤาษีดาวบทนักบวชทั้งหลายพระแม่คงคาพระแม่พศกมาทรณีสอดพร้อมกับเรานะฮะนะโม i saw.